ท่านพี่น้องผู้ที่อีหม่านที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้เชื่อฟังต่ออัลลอฮฺตะอาลา แล้วก็ได้ศรัทธา ด้วยกับความบริสุทธิ์ใจที่เรามีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ได้ยึดมั่น ตั้งมั่นอย่างแน่วแน่ในหลักคำสอนของอัลอิสลาม เราไม่สามารถที่จะรอดพ้นจากความทุกข์ยาก ทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้าได้ หากว่าเราไม่ได้ยึดมั่นและก็เชื่อมั่น กับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ อัลลอฮฺบอกว่ากุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาต วะอินนะมาตุวัฟฟาวนะอูจูรกุมยอมัลกิยามะฮ์ ฟะมันซุฮซิฮะอานินนารวะอุดขิลัลญันนะฮ์ฟะกัดฟาซ อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าทุกชีวิตนั้นจะต้องลิ้มรสและพบเจอกับความตาย และทุกชีวิตนั้น จะถูกตอบแทน นะครับ รางวัลให้แก่เขา ผลบุญแก่เขา ทุกส่วน ที่เขาได้กระทำเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นความดีหรือความชั่วในวันกิยามะห์ และผู้ใดก็ตามที่พวกเขาเหล่านั้นถูกให้ห่างไกลจากไฟนรก และแน่นอนเขาได้เข้าสวนสวรรค์นั่นคือชัยชนะสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านพี่น้องครับ อะไรที่เรา ทำแล้วเราได้รับชัยชนะ อะไรที่ทำให้เรานั้นได้ไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ ได้รับความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งสำคัญที่สุด นั่นก็คือการที่เราเหล่านั้น ได้ลึกซึ้งได้เรียนรู้ในสิ่งที่เป็นเรื่องราวของศาสนา เพราะถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้ ในอัลกุรอาน ที่อัลลอฮ์ประทานลงมาให้ เราไม่ได้ศึกษา สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัด ได้นำมาบอก เท่ากับว่า เราคือคนหนึ่งที่จะไม่ได้รับความสำเร็จทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย เมื่อใดก็ตามที่เรา ออกห่าง จากอัลกุรอาน ออกห่างจากศาสนา ออกห่างจากสิ่งที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาให้เนี่ย เราไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้เลยว่า เรานั้นจะไปถึงสวรรค์ได้อย่างไร ในเมื่อเราต้องการความเมตตาจากอัลลอฮ์ในเมื่อเราต้องการความดี ที่เราจะกลับไปสู่อัลลอฮ์ แต่ถ้าเราไม่ศึกษา ไม่เรียนรู้ ไม่สนใจ ละเลย แล้วเราต้องถามตัวเองว่า เราจะทำให้อัลลอฮ์พอใจกับตัวของเราได้อย่างไร เราจะเข้าสวรรค์ได้อย่างไรในเมื่อเราไม่เคยเปิดอัลกุรอาน เราไม่เคยฟังในสิ่งที่เป็นเรื่องราวของศาสนาท่านพี่น้องครับ มนุษย์ทุกคนนั้นเป็นคนโง่เขลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สอนเราทุกอย่าง อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอะไรครับ อัลลอฮฺบอกว่าวัลลอฮุอัครจะกุมมินบุตูนิอุมมะฮาติกุม ลาตะละมูนะชัยอะวะจะอะละกุมุสซัมวัลอับซารวัลอัฟิดะละอัลละกุมตัชกุรูน อัลลอฮ์ให้พวกท่านเนี่ยออกมาจากท้องมารดาของพวกท่าน ในสภาพที่เรานั้นไม่รู้อะไรเลย พี่น้องลองมองดูเด็กทารกที่คลอดออกมา เด็กเหล่านั้นไม่สามารถที่จะรู้อะไรได้เลย นะครับไม่รู้สิ่งใดเลย แต่พวกเขาเหล่านั้นรู้อะไรครับได้ยินได้ฟังได้คิด อันเนื่องมาจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาละอัลละกุมตัชกุรูนเพื่อหวังที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นพวกท่านทั้งหลายนั้น รู้จักขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับอัลลอฮฺให้ตาเรามาให้หูเรามาให้หัวใจเรามาให้สติปัญญาเรามาสิ่งเหล่านี้เราเคยขอบคุณต่ออัลลอฮฺบ้างหรือไม่ หรือว่าเราใช้มันไปในหนทางดุนยาอย่างเดียวแสวงหาความสุขอย่างเดียว นี่คือเหตุผลหนึ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาต้องการที่จะให้เรามีสติปัญญาแยกแยะ ให้หัวใจมาให้สติปัญญามาให้การฟังมา เพื่อหวังที่จะให้เราเหล่านั้น นึกถึงบุญคุณที่อัลลอฮฺประทานให้กับเรา มีพี่น้องมุสลิมเรามากมายพี่น้องครับ ที่ใช้ความเมตตาของอัลลอฮ์ไปในหนทางที่ผิด ไม่ได้นึกถึงความดีงามที่อัลลอฮ์เคยให้เขา พวกเขาเหล่านี้เป็นคนที่เนรคุณอย่างมากต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ สิ่งที่มันเป็น บททดสอบอันหนักหน่วงที่เกิดขึ้นกับคนในสังคมในปัจจุบันคือคนที่เขา ไม่รู้จักอัลลอฮ์ และทิ้งศาสนาของพระองค์ นี่คือสิ่งที่เป็น มุซีบะห์บททดสอบอันหนักหน่วงที่เกิดขึ้น หากว่าเราไม่ได้สนใจในเรื่องราวศาสนาออกห่าง จากพระองค์อัลลอฮ์ นี่คือสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งสำหรับพี่น้องของเรา ผมเชื่อเหลือเกินว่าในยุคปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างแพร่หลาย นั่นก็คือคนที่เขาเหล่านั้น ไม่ได้ให้ความสนใจกับหลักคำสอนของอิสลาม ออกห่าง ไม่รู้จักอัลลอฮ์ ไม่รู้จักศาสนาไม่รู้จักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ ลักษณะเหล่านี้คือคนที่เขาไม่สนใจศาสนา บุคคลที่เขาไม่มีความรู้ไม่สนใจด้วยซ้ำ ไอ้ลักษณะคำว่าญาฮิลที่พี่น้องได้ยินคำว่าญาฮิลียะห์คำว่าญาฮิลนั้น เป็นหนึ่งในลักษณะที่ถูกกล่าวเอาไว้ในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดานบีคนก่อนหน้านี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงท่านนบีนูฮ์ นะครับท่านนบีนูฮ์เนี่ยเรียกร้องกลุ่มชนของท่านบอกว่า วะยาเกามิลาอัสอัลุกุมอะลัยฮิมาลาอินอัจรอิลลาอะลัลลอฮ์วะมาอะนะบิตอริดิลลซีนะอามานูอินนะฮุมมุลากูอินนะฮุมมุลากูร็อบบิฮิมวะลากินนีอารากุมเกามันตัจฮะลูนนบีนูฮ์เนี่ยบอกกับกลุ่มชนของเขาบอกว่าที่ฉันทำหน้าที่ในการเผยแพร่ศาสนาเรียกร้องพวกเขาไปสู่อัลลอฮ์นั้นฉันไม่ได้หวังรางวัลหรือทรัพย์สินอะไรเลย เพราะว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นจะตอบแทนให้อยู่แล้วและฉันก็จะไม่ขับไล่บรรดาผู้ศรัทธาของฉันเพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นจะไปพบกับอัลลอฮ์ด้วยกับตัวของพวกเขา แต่ที่ฉันมาในวันนี้มาตักเตือนพวกเขาเหล่านี้วะลากินนี้ อารากุมเกามันตะจะฮะลูน เพราะว่าฉันเห็นว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นคนที่ไม่รู้ ไม่ได้สนใจและบุคคลที่ดื้อดึงต่ออัลลอฮ์ตะอาลา ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงลักษณะของท่านนบีลูต บอกว่าอะไรครับนบีลูตนั้น ได้เผยแพร่ศาสนาเรียกร้องกลุ่มชนของเขานั้น ให้ปฏิบัติตามหลักการศาสนาอย่างถูกต้อง แต่ว่าสิ่งที่พวกเขากระทำคือการสมสู่ระหว่างผู้ชายด้วยกันนบีลูตบอกว่า อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าวะลูตันอิดกอละลิกอมิอะตะตูนัลฟาฮิชะวะอันตุมตุบซิรูน เมื่อลูต ได้พูดกับกลุ่มชนของพวกเขา ว่าพวกเขาเหล่านั้นได้กระทำสิ่งลามกอนาจาร ผู้ชายที่สมสู่ด้วยกันทั้งๆที่ว่าพวกเขา ก็รู้กันอยู่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผิด ไออินนะกุมละตะตูนัลไออินนะกุมละตะตูนัลริจาละชะฮวะตันมินดูนินนิซา พวกเขาเหล่านั้นนำมาซึ่งอะไรครับผู้ชายที่ สมสู่ด้วยกัน บัลอันตุมเกามุนตะจฮะลูนนบีลูตบอกว่ากลุ่มชนนี้เป็นกลุ่มชนที่โง่เขลา เป็นกลุ่มชนที่งมงาย นี่คือลักษณะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงกลุ่มคนที่ ไม่ได้สนใจศาสนาและก็ไม่ได้ปฏิบัติตามหลักการศาสนา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกถึงลักษณะของกลุ่มชนนบีฮูดบอกว่าอะไรครับ เมื่อนบี ฮูดได้มาเผยแพร่ศาสนาพวกเขาก็บอกว่านบีฮูดนั้นเป็นบุคคลที่ทำให้เรานั้นหันเหออกจาก พระเจ้าของเราที่กำลังเคารพบูชาอยู่ หากว่าเจ้าเป็นนบีจริงเป็นรอซูลจริง ก็จงนำมาสินำบทลงโทษมาให้พวกเราหากว่าเจ้าเป็นคนพูดจริง แต่นบีลูตบอกว่ากอละอินนามัลอิลมุอินดัลลอฮ์ แท้จริงแล้วเรื่องการลงโทษนั้นเป็นเรื่องของอัลลอฮ์ ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะไปลงโทษพวกท่าน วะอุบัลลิอุกุมมาอุรซินตุบิฮีแต่สิ่งที่ฉันนำมาคือคำตักเตือนที่ฉันได้รับ จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลากินนีอารากุมกอมันตัจฮะลูน และฉันก็เห็นว่าพวกท่านนั้นเป็นกลุ่มคนที่กระทำผิดกระทำบาปและบุคคลที่เขา ดื้อดึงต่ออัลลอฮ์เป็นคนที่ไม่รู้ในเรื่องของศาสนา ท่านพี่น้องครับ ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามหลังจากที่พาบรรดากลุ่มชนบันิอิสราเอลข้ามทะเลไป แล้วร้องขอต่อท่านนบีมูซาบอกว่ากอลู ยามูซาอิจอัลลานาอิลาฮันกะมาละฮุมอาลิฮะ มูซา ได้โปรดให้เราพระเจ้าสักองค์หนึ่ง นะครับที่เราจะเคารพบูชาเหมือนกับที่พวกเขาเหล่านั้นมีพระเจ้าหลายองค์ นะครับ กอละอินนะกุมกอมุนตัจฮะลูนนบีมูซาก็บอกอีกว่า พวกเจ้านั้นเป็นกลุ่มคนที่งมงาย ไม่รู้ ไม่ใช้สติปัญญา ไม่ได้สนใจในเรื่องคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ ท่านนบีมูซาก็เลยบอกกับอัลลอฮฺบอกว่ากอละอาอูซุบิลลาฮิอันอากูนะมินันจาฮิลีน ฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ ให้รอดพ้นจากคนที่ไม่รู้ กลุ่มคนที่ไม่รู้บรรดาคนที่ไม่รู้ ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับสิ่งที่ผมยกไปนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นกลุ่มชนที่ถูกลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันเนื่องมาจากอะไรครับญาฮิล ไม่รู้ แล้วดื้อดึง และในทุกวันนี้ท่านพี่น้องครับ ในสังคมมุสลิมเรามากมายเสียเหลือเกิน ที่ยังมีคนไม่รู้ศาสนา หรือบางทีรู้แล้วไม่ปฏิบัติ หรือบางทีทำตัวเอง ว่าตัวเองนั้นรู้ศาสนา นี่คือลักษณะที่เป็นน่าเป็นห่วงในสังคมของเรา อยากจะให้เราทั้งหลายนั้นได้พยายาม ศึกษาหาความรู้โดยเฉพาะในสิ่งที่เป็นเรื่องราวของศาสนา ให้เราตั้งเจตนา เรียนรู้ศาสนาเพื่อตัวเราเองเอาความไม่รู้ ออกจากตัวของเรา และเมื่อเรารู้แล้ว นำไปสอน คนในครอบครัวเรา และสิ่งที่เราเรียนรู้นั้น มันก็จะเป็นพยานให้กับเรา ที่เราสามารถที่จะตอบกับอัลลอฮ์ได้ เราเรียนรู้เรื่องอัลลอฮ์ เราก็สามารถที่จะตอบเรื่องอัลลอฮ์ได้ เรียนรู้เรื่องศาสนา เรียนรู้ถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน เราอาจจะเห็นบางคนในสังคมเรา ฟังเรื่องการเมืองได้เป็นชั่วโมง พูดเรื่องคนอื่นได้เป็นชั่วโมง แต่เรื่องศาสนาพูดไม่ได้ เรื่องศาสนาฟังไม่ได้ อัลกุรอานอ่านไม่ได้ แต่เรื่องอื่นเราทำได้หมด อย่างน้อยท่านพี่น้องครับ สามคำถามที่มาลาอิกะฮ์จะถามเราเนี่ยเราต้องรู้ให้ได้ ก่อนที่เราจะตาย อัลลอฮ์คือใครนบีของเราเป็นใคร ศาสนาของเรา คือศาสนาอะไร สามคำถามสามหัวข้อที่เป็นพื้นฐานสำคัญ ที่จำเป็นสำหรับมุสลิมทุกคนจะต้องรู้ และผมเชื่อว่า ถ้าเราเอาคำถามไปถามมุสลิม ในบ้านเราเนี่ยคนในบ้านเราเนี่ยสามข้อเนี่ย ผมว่าบางคนยังตอบไม่ถูก อัลลอฮ์คือใครอะไรคือเครื่องหมายที่แสดงให้เห็นถึงว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าของเรานบีมูฮัมมัดคือใคร อิสลามคืออะไรคำว่าอิสลามคืออะไร ฉะนั้นท่านพี่น้องครับ นี่คือสามข้อสามประเด็นที่ มุสลิมทุกคนจะต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่ามันคืออะไร เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราไม่ได้เข้าใจสามข้อนี้ เมื่อใดก็ตามที่เรายังไม่สามารถที่จะพูดได้ถึงสามข้อนี้ว่ามันคืออะไรพี่น้องครับ นั่นคือความสูญเสีย นั่นคือความหายนะ นั่นคือสิ่งที่น่าเป็นห่วง กับสังคมของเรา วันนี้เราไม่สามารถที่จะไปต่อสู้กับความชั่วข้างนอกได้ถ้าเรายังไม่รู้สามข้อนี้ เมื่อใดก็ตามที่ความไม่รู้มันเกิดขึ้นกับตัวเรา เราก็จะใช้ชีวิตยังไงก็ได้ เมื่อใดก็ตามที่เราไม่รู้เรื่องหลักการศาสนาในการดำเนินชีวิต มันจะใช้ได้มันจะใช้ไม่ได้เราทำไปก่อน หรือต้องการที่จะตอบสนองอารมณ์ของเรา ท่านพี่น้องครับ เมื่อวาน มี ผู้หญิงคนหนึ่ง อยู่มัธยมสาม เขาศึกษาอิสลามจากอะไรท่านพี่น้อง เขาศึกษาอิสลามจากการที่เขาได้อยู่กับมุสลิม เขาศึกษาอิสลามด้วยกับการเปิด อัลกุรอานฟัง ก็เป็นคนพุทธเด็กวัยรุ่นมสาม ก็โทรมาหาผมบอกอยากเข้ารับอิสลาม อยากจะเข้ารับอิสลาม นี่คือคนที่ไม่ใช่มุสลิม นี่คือคนที่เขานับถือศาสนาอื่น เมื่อเขาได้ฟังกุรอาน ได้เห็นคำสอนของอิสลาม เขาอยากเข้ารับอิสลามและเมื่อวานเขาก็ได้เข้ารับอิสลาม ท่านพี่น้องครับ เราเป็นมุสลิมเดิม เราอยู่กันมาสิบปียี่สิบปีสามสิบปีห้าสิบปีเจ็ดสิบปี ผมว่าอีกมากมายที่มุสลิม ยังละหมาดไม่เป็น อัตตะฮียายังกล่าวไม่ถูกศอลาวาตนบียังอ่านไม่จบ มีเยอะแยะมากมายท่านพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่ อยากจะเตือนตัวของผมและก็ท่านพี่น้องทั้งหลาย อีกไม่กี่วันเราก็จะมีศูนย์เรียนกุรอานศูนย์เรียนหนังสืออิสลามศูนย์เรียนมุอัลลัฟ อยากจะให้เราทั้งหลายนั้นได้ ให้ความร่วมมือ ให้ความสนใจเพราะว่านี่คือสิ่งที่จะเป็นแสงสว่างให้กับตัวของเรา นี่จะเป็น ความดีงามที่จะทำให้เราเหล่านั้น ได้ใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฟะลัมอันนะฮูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ จงเรียน เรียนรู้แสวงหาความรู้จงรู้ในเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วชีวิตของเราก็จะประสบความสำเร็จอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม ฮัมดุลิลลาห์ฮัมดันกะซีรันตัยบันมุบารักัลฟีกะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎอวะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมวะบารักะอะลัยฮิวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิวะมันอิฮตะดาบิฮุดาฮุมอิลายอมิดดีนท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ฉะนั้นการเรียนรู้ในเรื่องศาสนาถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับก็อยากจะให้เราทั้งหลายนั้นได้ร่วมมือกันนะครับในครอบครัวเราในชุมชนเราพออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดบอกว่าคุซิลอัฟวะมุรบิลอุรฟิวะอะริดอานินจาฮิลีนนะครับจงยึดการให้อภัยนะครับและก็สั่งใช้ในสิ่งที่เป็นความดีแล้วก็ละทิ้งออกห่างจากสิ่งที่ บรรดากลุ่มชนที่โง่เขลา นะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากกับท่านพี่น้องทั้งหลายบอกว่า เมื่อใดก็ตามที่ชุมชนเรานะครับครอบครัวเราละทิ้งในสิ่งที่เป็นเรื่องของศาสนา นะครับในยุคสุดท้าย ยุคที่มันเต็มไปด้วยกับความชั่วร้ายและก็ความโง่เขลามากมายที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าหนึ่งในเครื่องหมายของวันกิยามะฮ์สัญญาณเล็กนั้นหมายถึงว่าความรู้ต่างๆนั้นจะถูกเก็บ แล้วมันก็จะถูกปกคลุมไปด้วยความชั่วร้ายและความไม่รู้ต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นคนก็จะใช้ชีวิตผิดต่อหลักการศาสนาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนะมินอัชรอติสซาอะห์ นะครับ เครื่องหมายของวันกิยามะฮ์เนี่ย อายุรฟะอัลอิลม์ความรู้นั้นจะถูกเก็บจะถูกยกขึ้นไป นะครับวะยัสบุตันญะฮ์ และความโง่เขลาความไม่รู้จะเกิดขึ้นอย่างแพร่หลาย นะครับจะเกิดขึ้นอย่างแพร่หลายนี่ก็คือหนึ่งในสัญญาณวันกิยามะห์ นะครับเมื่อใดก็ตามที่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นให้เราจำไว้ว่านี่แหละก็คือเครื่องหมายสัญญาณเล็กของวันกิยามะห์ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราทั้งหลายนั้นได้เป็นคนที่ได้รับทางนำจากอัลลอฮ์นะครับเรียนรู้ในสิ่งที่เรื่องราวของศาสนาพยายามศึกษาหาความรู้ นะครับเพื่อเอาตัวรอดในโลกนี้และในวันอาคิเราะห์และแน่นอนว่าสิ่งสำคัญเลยนะครับที่เราละทิ้งศาสนาอันเนื่องมาจาก การเรียนศาสนานั้นเรามองว่าเป็นเรื่องที่เราเรียนแล้วนะครับเราไม่ได้ตำแหน่งอะไร นะครับบางคนทำแต่ดุนยานะครับไม่ได้ทำอะไรเพื่ออาคิเราะห์เลยนะครับยุ่งอยู่กับมันจนกระทั่งว่าไม่ได้สนใจในเรื่องศาสนาละหมาดก็ก้มๆเงยๆนะครับอ่านยังไงก็ไม่ถูกเพราะไม่เคยศึกษาไม่หาความรู้ฉะนั้นนะครับอยากจะให้ท่านพี่น้องทั้งหลายได้กำชับคนในครอบครัวเรานะครับให้ความสำคัญกับเรื่องราวศาสนาเพราะเมื่อใดก็ตามที่เราใกล้ชิดอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะใกล้ชิดเราเมื่อใดก็ตามที่เรามีปัญหานะครับผู้ศรัทธาที่มีปัญหาเขาก็จะมีความสุขแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราไม่ได้ใกล้ชิดอัลลอฮ์นะครับเราก็จะจมอยู่กับความทุกข์และเราก็จะ ไม่มีทางออกนะครับสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นจะให้ทางออกสำหรับเขา